ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาด้วยความสงสัยใคร่รู้แล้วก็แบบ เฮ้ยสะเทือนใจนิดนึงนะคะ พอดีว่าเกม J2 นะคะ match week ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมของน้องเช็คนะคะ เขาบุกไปเยือน Omiya Ardija นะคะ ที่ n e c f i Stadium นะคะ ทุกคนคือที่ตกใจนี่คือไม่ได้ตกใจที่น้องลงตัวจริงนะ เพราะว่าอะไรรู้ปะแน่นอนของเราดีอยู่แล้วเราต้องได้ลงอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่า บางนัดเนี่ยน้องได้ลงไม่ได้ลงหรือได้ลงแล้วไปเป็นตัวสำรองอันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ชเขามีวิธีการแบบตัดสินใจยังไงนะคะ แต่ว่าเท่าที่เคยรู้มา ใครซ้อมดี ใครซ้อมโอเค อันเนี้ยก็จะได้ลงเล่นนะคะทุกคน แต่ก็ไม่รู้อีกว่าคำว่าซ้อมดีซ้อมโอเคเนี่ยเขามีมาตรฐานแบ่งยังไงนะคะ ก็ยินดีกับน้องเช็คด้วยละกันที่มีชื่อลงสนามนะคะ แล้วผลการแข่งขันมันไม่ค่อยดีสำหรับซัปโปโรเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าบุกไปแพ้นะคะ Omiya Ardija 1-0นะคะ ทุกคนก็ทำให้ซัปโปโรสถานการณ์ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในท้ายๆตารางอยู่นะ คืออาจจะไม่ได้แบบไปลุ้นตกชั้นอะไรเหมือนตอนแรกๆแล้วว่าก็ยังไม่ใช่เลขตัวเดียวอยู่นะคะ ตอนนี้ที่จะพูดคือทีมที่ทีมจะพูดถึงทีมที่ซัปโปโรไปเยือนนะคะ นั่นก็คืออาดิจานะคะทุกคน ทีมนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทีม top ของตารางนะคะ อยู่อันดับ 2 ของตารางนะคะ อันนี้คือเช็คจาก match week ล่าสุดนะคะทุกคน ประเด็นก็คือตอนที่อีฉันน่าเห็นโปสเตอร์การแข่งขันนะคะ อีฉันตกใจเพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงิน แล้วสัญลักษณ์เนี่ยมันเป็นรูปกระทิงจะขวิดกันอยู่แล้วนะคะทุกคนคุ้นๆนะคะ สัญลักษณ์นี้ แต่ที่ฉันตกใจคือเฮ้ยกระรอกไปไหน คือมันเคยมีกระรอกสำหรับทีมนี้นะคะทุกคนก็คืออีฉันเนี่ยเคยไปดูทีมนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี 2024ไปดูช่วง ซากุระอะช่วงสปริงนะคะ มีนาเมษานะคะ ทุกคนคือตอนนั้นที่ไปเนี่ยทุกอย่างเป็นสีส้มและสีน้ำเงิน ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสีส้ม แล้วก็จะมีกระรอกนะคะ ความหมายก็คือว่าพออีฉันออกมาจากสถานีรถไฟเนี่ยคือเดินทางจากโตเกียวไปง่ายมาก มันอยู่ที่ไซตามะทุกคน เมืองเดียวกันกับเลสอะทุกคนก็คือไซตามะมีทีมบอล2ทีมใช่ป่ะ มีอุระวะเลสที่เล่นอยู่เจลีกสูงสุด แล้วก็เนี่ยแหละมี Omiya Ardija นะคะ เมื่อปีที่แล้วช่วงสปริงยังเป็น J3 อยู่ยังเล่นอยู่ J3 นะคะ ส่วนปีนี้ก็คือเลื่อนชั้นมาเล่นเป็น J2 ละ ทีนี้ทุกคน พอออกจากสนาม <laughs> ว้ายไม่ใช่ พอออกจากสถานีรถไฟ เดินออกมาเนี่ยคุณก็จะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกระรอกเลย คือออกมาเนี่ยก็จะเจอกับสัญลักษณ์ที่เป็นรูปปั้นกระรอกเลยนะคะ อารมณ์เป็นแบบเป็น meeting point อะอารมณ์เป็นแบบจุดนัดเจอ จุดนัดพบอะไรประมาณนี้นะคะ ที่หน้าสถานีรถไฟ แล้วก็เส้นทางในการเดินไปสนามเนี่ย ก็จะเดินตามถนนแล้วก็มีร้านรวงขายของอะไรเรื่อยเปื่อยเรื่อยไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องเดินผ่านเขาเรียกว่าอะไรวะสวนสาธารณะ เดินผ่านสวนสาธารณะของเมืองด้วยนะคะ ทุกคนมันมีความหมายยังไง ก็คือในสัญลักษณ์ที่เป็นโลโก้เดิมมาสัญลักษณ์เดิมของทีม Omiya Ardija เนี่ยเขาจะมีรูปกระรอกนะคะ แล้วก็จะมีไอ้เส้นเส้น5เส้นนะคะ รูปกระรอกเนี่ยคือมันสื่อสารได้หมดเลยนะ เพราะว่าคำว่าอาดิจาเนี่ยมันมาจากภาษาสเปนนะคะ มันแปลว่ากระรอก สัญลักษณ์ของทีมก็คือกระรอก เป็นสัญลักษณ์ของสวนสาธารณะด้วยนะคะ ทุกคน คือมันมีความเชื่อมโยงกันหมดอะคือถ้าพูดถึงเมืองโอมิยะ Omiya Ardija แน่นอนสัญลักษณ์ของเมืองนี้ก็คือกระรอกนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็ไอ้เส้นเส้น5เส้น5สายในสัญลักษณ์ของโลโก้ทีมอะมันคือ ถนน สายสำคัญของเมืองนี้นะคะ ทุกคน คือมันมีอะไรที่มันแบบเชื่อมโยงกับเมืองอะ่ะ คือเรารู้กันอยู่แล้วใช่ปะว่าทีมฟุตบอลญี่ปุ่นอะส่วนใหญ่เขาอยู่ได้เพราะว่าชุมชนอะประมาณนั้น คือมันจะอยู่ได้นานก็เพราะว่า มันถูกสนับสนุนด้วยคนในชุมชน แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแบบชุมชนอะประมาณเนี้ย แต่ว่าตอนเนี้ย ถนนหายไปแล้วกระรอกก็หาย อีฉันตกใจ อีฉันไม่ใช่แฟนบอลทีมนี้ แต่ว่าตกใจ เพราะว่าโอ้พอเห็นสัญลักษณ์เราจะจำได้เลยไงว่าอ๋อมันมีที่มาที่ไปยังไงอ๋อนู่นนี่นั่นใช่ไหมอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ แต่ว่าตอนเนี้ยมันเป็นกระทิงจากเหตุการณ์นะคะอีฉันก็เลยแบบเฮ้ยสัญลักษณ์มันเปลี่ยนขนาดนี้แล้วก็สีประจำทีมอะจริงๆแล้วมันคือสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินโอเคแน่นอนคือมันก็ยังมีสีน้ำเงินอยู่แต่ว่าสีส้มที่เป็นแบบถึงขั้นกับเป็นสีของชุดเหย้านะเว้ยก็คือในโลโก้คือมีสีส้มน้อยมากตกใจ นะคะทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้เลยนะคือเข้าใจนะคะว่าหลังจากที่ ปีที่แล้วเนาะตอนแรกมันมีข่าวว่ากลุ่มทุนของ RedBull อ่ะเขาจะเข้ามาอารมณ์แบบ take over อ่ะทีม J-League สักทีมหนึ่งนะคะก็มีข่าวว่าเป็น Omiya Ardija นั่นแหละแต่ว่าพอการมาของเขาเนี่ยมันไม่ได้มาแค่การเปลี่ยนชื่อเว้ยไม่ได้เปลี่ยนจาก Omiya Ardija แล้วก็ มาเพิ่มชื่อแค่ว่า RB Omiya Ardija หรือบางคนอ่านว่า R แบอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ได้แค่มาเพิ่มคำว่า RB ข้างหน้า Omiya Ardija แต่ เปลี่ยนโลโก้ด้วยเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนแบบอ้าวเหรอนี่ทีมโอมิยะเหรออะไรประมาณนี้นะสำหรับดิฉันนะโอเคมีตัวอักษรเขียนไว้ว่า Omiya Ardija ก็จริงแต่ว่าพอเราเห็นรูปภาพสัญลักษณ์อะคือบางคนเขาจะจำได้จากรูปภาพใช่ป่ะ แล้วมันก็จะสื่อสารเรื่องราวได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือ มันหมดมนต์ขลังของคำว่า Omiya Ardija สำหรับดิฉันนะ เพราะว่ามันเป็นรูปกระทิงก็คือเขาก็มาเน้นเลยอ่ะเขาก็มาแบบ มาแสดงแสงยานุภาพเลยว่าเฮ้ยนี่ทีมเขาเองนะคะจาก RedBull อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยรู้สึกพอเห็นโลโก้อันนี้เราตกใจเลยอะแล้วก็แบบความเป็น Omiya Ardija มันหายไปจริงๆนะคือตอนที่ดิฉันไปดูอะ ดิฉัน ตอนนั้นยังเป็น Omiya Ardija ธรรมดาอยู่แต่ว่า แล้วก็ตอนนั้นตอนที่ไปดูเนี่ยก็จะเป็นคนในชุมชนนั่นแหละคุณป้าคุณน้าคุณลุงคุณอาคุณพี่คุณน้องเขาก็ไปดูกันนะคะทุกคนก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าพอมีการเปลี่ยนแปลง ขนาดนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกก็ดีแล้วที่เปลี่ยนหรือว่าเขาตกใจเหมือนดิฉันหรือเปล่านะคะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกใจไหมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าแฟนๆของ Omiya Ardija เนี่ยในประเทศไทยเยอะหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนนะคะใครที่เป็นแฟนทีมนี้เนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของทีมแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยละกันนะคะทุกคนสำหรับดิฉันนะคะแฟนบอลมารินอสที่ตกใจเรื่องของชาวบ้านอย่าง Omiya Ardija วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยไปละบาย